กัมพูชาห้าวไม่จบค่ะ แม่ทัพกุ้งบุกถึงที่รอปะทะ ขอคำสั่งไฟเขียวเชือดเขมรก่อนเกษียณ โดยในวันนี้ค่ะทางแม่ทัพภาคที่สองนำเหล่าทหารกล้าร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือ ยืนหยัดปกป้องพื้นแผ่นดินไทยด้วยชีวิต โดยพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองนำเหล่าทหารกล้าเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือประเทศไทย เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยและสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยธงชาติไทยที่โบกสะบัดคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีทหารไทยจะยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตไม่ให้สูญเสียแม้เพียงตารางนิ้ว
แสดงถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายถึงความเป็นเอกราช โดยมีสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืนสืบไป
ยกอกอัพ มือลง กำลังหัน หน้าตั้ง เอา หยุด
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แสดงการเคารพธงชาติ ตรงหน้าเปลี่ยน ยกอกอัพ
นอกจากนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองขอให้ทุกคนได้ร่วมภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงไตรรงค์สามสีชั่วลูกหลานตลอดไปโดยแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและคณะทำพิธีเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยกับเหล่าทหารกล้าณยอดภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษโดยแม่ทัพกุ้งนะคะกล่าวว่าตามที่พี่น้องคนไทยได้รับทราบแล้ววันนี้เป็นวันพระราชทานธงชาติไทยซึ่งธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของแผ่นดินไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งประกอบด้วยสามสีที่เรียกว่าธงไตรรงค์คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อวีรชนทั้งหลายที่สละชีพเพื่อชาติซึ่งได้มาซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่นี่ส่วนสีขาวหมายถึงหลักคำสอนของศาสนาความใสบริสุทธิ์หลักธรรมที่เราจะต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละความส่วนตัวของท่านเพื่อดูแลคุ้มครองลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขมาแต่ช้านานมาแต่โบราณแล้วซึ่งทั้งสามสีนี้รวมอยู่ในผืนธงชาติวันนี้เป็นสำคัญยิ่งผมแม่ทัพภาคที่สองถือโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ขัดแย้งไทยกัมพูชาและมาให้กำลังใจน้องๆที่ภูมะเขือและได้อัญเชิญธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยในพื้นที่ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งซึ่งพวกเราได้รอมานานในพื้นที่นี้และได้เชิญธงชาติพร้อมกับพาน้องๆได้ร้องเพลงชาติในพื้นที่นี้ขอให้พวกเราทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงไตรรงค์สามสีนี้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปและอย่างที่ทุกคนทราบกันนี้นะคะว่าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายค่ะก่อนที่แม่ทัพจะเกษียณอายุราชการอาจจะมีการส่งท้ายถล่มเขมรก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ซึ่งตอนนี้นะคะแม่ทัพกุ้งก็อยู่หน้าแนวพร้อมรบส่งท้ายเกษียณหากเขมรไม่หยุดพร้อมโต้แล้วแต่รอไฟเขียวค่ะโดยทางด้านของการจอมพลังนะคะก็ได้รายงานว่าน้องทหารพื้นที่แจ้งผมว่าตอนนี้แม่ทัพกุ้งเข้าไปอยู่ในพื้นที่ริมชายแดนแล้วถ้าเขมรทราบพร้อมตอบโต้เขมรก่อนเกษียณรอไฟเขียวจากผู้ใหญ่อย่างเดียวฝากส่งไปให้ถึงผู้ใหญ่ที่ถือไฟเขียวด้วยครับซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องมาจับตาดูกันนะคะว่าทางแม่ทัพกุ้งค่ะจะมีการส่งท้ายถล่มดับซ่าเขมรส่งท้ายก่อนที่ท่านเนี่ยจะเกษียณอายุราชการหรือไม่ค่ะ